ไปดูความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดเลยกันบ้างนะคะที่เขามาพร้อมใจกันค่ะสร้างสะพานไม้ไผ่เสร็จภายในวันเดียวจะเป็นยังไงไปดูความร่วมแรงร่วมใจนี้กันสักหน่อยค่ะ มาแล้วค่ะเรียกว่าพลังสามัคคีของชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านติดต่อตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันสร้างสะพานไม้ไผ่คุณผู้ชมนี่เลยนะเป็นสะพานที่มีระยะทางยาวประมาณ150 เมตรอะค่ะเพื่อเป็นช่องทางติดต่อระหว่างหมู่บ้านค่ะ โดยสะพานไม้ไผ่เส้นนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเขาต้องสร้างเสร็จภายใน1วันด้วยแรงคน300 คนค่ะ ส่วนที่ต้องมารวมกันสร้างนะรวมตัวกันสร้างสะพานให้เสร็จภายใน1วันนั้นน่ะ นายพัฒนาพลพิมพ์นะคะเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาอานเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าเนื่องจากสะพานเก่าที่เป็นสะพานปูนนะคะคุณผู้ชมมีการซ่อมแซมซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายใน1ปีหากต้องรอนานขนาดนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเดือดร้อนนะคะเพราะว่าต้องเดินทางอ้อมเป็นระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะซึ่งระหว่างที่รอค่ะ ชาวบ้านนะคะเขาก็มารวมตัวกันทำสะพานไม้ไผ่เพื่อข้ามแม่น้ำโดยพวกเขาคุณผู้ชมใช้เงินทุนของชาวบ้านเองนะเขาเรียกรายเงินกันเองแล้วมีพระครูสุวรรณธรรมาธรเจ้าอาวาสวัดโพนงามบ้านติดต่อเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนการสร้างสะพานแห่งนี้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับสะพานไม้ไผ่แห่งนี้มีระยะทางยาว150 เมตรนะคะคุณผู้ชมคือเขาใช้ไม้ยูคาลิปตัส150 ต้นนะคะแล้วก็มีไม้ไผ่มาสร้างนี่นะคะ500 ลำด้วยกันนะคะสานขัดแบบโบราณฝีมือของชาวบ้าน2หมู่บ้านนะคะโดยการสร้างในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าเกณฑ์คนมายกหมู่บ้านเลยมาช่วยกันทั้งหมด300 คนสลับกันทั้งวันทั้งคืนเอาให้เสร็จภายในวันเดียวนี่แหละค่ะแล้วก็พร้อมใจกันตั้งชื่อสะพานแห่งนี้นะคะว่าสะพานรวมน้ำใจไทยติดต่อสามัคคีนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อสะพานสร้างเสร็จนะคะคุณผู้ชมรถจักรยานยนต์แล้วก็มีรถ3ล้อพ่วงรถเล็กต่างๆเนี่ยก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสบายมากขึ้นนะคะไม่ต้อง อ้อมระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรอีกต่อไปนะคะนี่ก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในจังหวัดเลยจริงๆกว่า300 คนนะนี่เอาให้เสร็จภายในวันเดียวนะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญนะอย่างที่บอกไปนะเขารวมเงินสร้างเองด้วยอะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ